สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะประจำวันที่ 24 มิถุนายน ปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับเฉพาะกิจ6กับ9 7กับ0 6 0 6 1 6 2 6 4 6 7 6 9 9 0 9 1 9 2 9 3 9 6 9 7 นะ จับคู่ก็ 6 9 9 6 7 0 0 7 9 0 0 9 6 1 9 6 9 3 7 6 9 4 9 2 จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ต่อไปพิเศษ1กับ4 2กับ5 1 0 1 1 1 2 1 4 1 5 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 4 9 7 5 4 1 4 2 2 5 1 แล้วก็5 4 1 เนาะ จับคู่ก็ 1 4 4 1 2 5 5 2 4 5 5 4 นะ ต่อไปปกติ 5กับ8 6กับ9 5 0 5 1 5 3 5 6 5 8 5 9 8 0 8 1 8 3 8 5 8 6 8 9 5 8 2 6 8 5 9 8 3 6 9 3 จับคู่ก็ 5 8 8 5 6 9 9 9 6 5 9 9 5 เนาะ ต่อไป VIP 2กับ5 4กับ7 2 0 2 4 2 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 2 9 นะคะ 5 0 5 1 5 2 5 4 5 7 5 9 เนาะ 2 5 1 7 5 4 4 7 2 2 5 7 เนาะ 2 4 7 ก็ได้เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ วันนี้เราเน้น 5 กับ 2 7 กับ 1 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อแต่ละแนวทาง พิเศษปกติ VIP มาแนวทางเดียวกันเด้อ เฉพาะกิจนี่มันต่างจากเขาหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ